I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
ไม่มี skin คิริโตะไม่มี
เนี่ยเดี๋ยวมึงรู้ไอ้สัส
carry สอง โอ้สบาย
โดนมือปลาเบอร์ไป
สบายสบาย
กูไม่สบายดิ อยากเล่นแวน วันเวท
carry สองเนี่ยออกเกาะเยอะไม่ได้นะมันจะออกมูลา
<laughs> โอ้แล้วแทงแล้วแทงเราก็ไร้ประโยชน์เลยดิ
เอา กูเจ็บไอ้สัส
อาซี่อาซี่โลม
ใช่เหรอวะเอาเพนกลาง
เอาดาซี่ลงมา
อาซี่โลมเหรอเออเฮียอาซี่โลมเลย
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยกูหน่วงโอเคไหลแล้วเนี่ยเฮ้ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว ไม่ไหลไหลไหล
อะไรวะ
โอ้เพลงกลางว่ะ ไม่เพลงรวยเลยแหละ
หน่วงจังวะ carry สองนี่กูไม่ออกเกาะเลย เฮ้ยเกือบแย่งได้แล้ว
กูตายฝั่งไอ้สัส
เฮ้ยช่วยมึงไงเนี่ยไอ้มือ โดนกูอีก
แม่ตายนะ
ตายเอ้ยสแต็กแตกจุ่ม ไอ้โอมโอโอมเข้าสวยมาก
โอ้
อู้
สแต็กแตกจุ่มเฮ้ยโอมเมื่อกี้มึงเข้าสวยมากโอมมึงฟาร์มเร็วจังวะ
กูไม่ได้ผ่านี้
เออว่ะ
ดาว
ครบเลย
ไป
อ่านิ่งเลย
เฮ้ย เมื่อกี้ช่วยไม่ได้นะ
ช่วยมอทอสอ่ะ นี่
โอ้โหไอ้เพนก็แรงเหมือนกันนี่หว่า
นี่
อ้าวดาซี่มาบนแล้วไอ้สัตว์คือที่อะไรเนี่ย
ควาดคิวตั้ง
ยังไงวะ
แต่ต้นเกม
ยังไงวะกูงงอ่ะ
อะไร วะแม่งมาเฮีย
สรุปยังไงกันแน่วะ
เอ้ย ฟาตาไลซูยังบ่มีอันติอยู่
โอ้โห เสือกใส่โค้งหนีอีกไอ้สัส
เอ้ยมีอันติแล้ว เฮ้ยมาโอมเดี๋ยวกูพาบวกแบบโหดร้ายมาก
ทำไมเอามังกรแล้วน่ะ
ไม่กูจะเอาบัฟเฉยๆ โอ้โห โอ้มันจะตายหมดแล้วเฮ้ยโอมโอม
อ้าว yeah motherfucker
ไอ้ยคีเลน นคิเลน
กันหน่อย
สวย
คิริน ออกนะ ริคิรินแม่งเก็บไป5ตัวแล้ววะ
อืม
เกินหน้าเกินตาแล้วนะ ผมไม่ให้เกียรติพี่ตกเลยเอ้ยลืมไปแล้วเรียกว่าอารินก่อนแล้วไม่มีสกินที่ตก
โหใจเย็นเลนใจเล่นเลนแล้วเอาละละละลาเฮ้ยคิเลนเอ้ยเพนเพน
เฮ้ย เคนอยู่กลางนี้
เพนอยู่นี่
มันเปิดติดมาเอา
เพนน่าจะแอนตีได้ครึ่งแมปนะ
ก็เหี้ย
เดี๋ยวชิ้นสามออกกันเวทแล้วกัน เฮ้ยหมึกเปื่อนตีแล้ว กูเข้าหลังแล้วกัน
ตีป้อมอยู่ตีป้อมอยู่
เกินไป เอาบอกจะไปเหี้ยโอ้โหไม่เกรงใจกูเลย
โอ้โห
เรียบร้อยสัตว์ โคตรทีเวิร์ก กู18แล้วนะ
ไม่เป็นไรโอม เกมนี้มึงโหดแล้ว กูเชื่อใจในตัวมึง เฮ้ยจับคีปสวย
เออกูโดนหรอ ขี่พี่อะไรจับกูนี่
ไม่ให้
ก็ไม่ได้เอานี้
หน้าตาไม่ดีไม่ให้
กูต้องออก กูต้องออก
ต้องหล่อเท่าล้อ Lauriel ก่อน
กูออก
หล่อถ้าเราเรียนพ่อไง
ต้องออกกันเบนเนี่ย
ออกดิเว้ยมึงไม่ออกมึงลองดิ
ได้ได้ลอง
<laughs>
มึงจะโดนหลอกละลายเลยเว้ย
ดู
เฮ้ยมันน่าจะสลับเลนนะเอ๊ะมันไม่สลับเว้ย
เหี้ย ปีน
ดาซี่ออฟเลนปะ
เออคนตี
อืม
โอ้โหเอ้ย ตอนนี้เกมนำอยู่เอ้ยเราป่วนได้
ปวดเลยสัตว์
ร้านแม่งเลยแบบ
เพียนไปเพียนไป คิดลาซี่ก็ไป
เฮ้ยดาซี่มา ตั้งหลักไอ้ตั้งหลักเอ้ยสู้จะบวกอะไรได้
ในไกลความมึง
อ่าเปิดตีแล้วมึง
เฮ้ยหมึกเปิดแล้วเว้ย เปิดก็ช่างดีบวกอย่างเดียวอ่ะเออ
ตีป้อม
บวกก็พอ โอ้โหชิบหายละ
ไป
โอ้ยโดนห่อไอ้ตายแม่งอ่ะ
ตาย เออสวย
เฮียกูตาย
ไม่กูหมายถึงเพนอะตาย
โอ้ยตาย
ไปตายตอนไหนวะ
เฮียโดนห่อไอ้ตายโคตรเกลียดเลยน่ะ
เหาะมหาปลัย
แอมแอม
อะไรวะ
หิวข้าวอ่ะ
ไปไปเซเว่น
มีอะไรน่ากินบ้างวะที่เซเว่น
โอม เอ้ย
อืม
ต้นสวยวะ หัวจังวะ โอ้ต้นโดน solo queue อ่ะโอ
ล่าง้โดนไอ้สัส
ล่าง ล่างม้าโอ้โหเลยวะ
แค่ที่สองแล้วไงอ่ะ
โหเลยว่าพ่อมึงสองตัวมึงบ้า
เฮ้ยโอมโอม เฮ้ยมัน
เออ
เอ้ยมัน
เฮ้ยมันเปิดกูมันเปิดกูช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เอ้ย บอกเว้ยมันบอกเว้ยเว้ย
เอาดิมันใช้ ulti ไปแล้วนะ
มันบอกเนี่ย อันตียังแล้วโอ้
โอม headshot เลย
มีใช้ไปแล้ว
เฮ้ยโอมระวังด้วย
ตายแล้ว
เอาเพนด้วย
อ้าว ไอ้สัสเอ้ยไม่ดีอะไรเนี่ย
เอา โอ้เพนอะไร
รักมึง
กูฮอตขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย
รักมึงไง
โอ้โอไม่ให้กูวะ
มันนี่มันนี่ อยู่เลย
นิ่งเลย
อ้าวโดนจับได้ไงเนี่ย
นิ่งเลย
อ้าว อ้าว
เฮ้ย อัตตาย ดูเลือดกูดิ
บวกมันเกิน
แม่ง
7 นาทีแล้วนี่
7 นาที แรงสูงๆเล่นกันอย่างนี้เอง ก็คอนพวกคอน80 ล้านจะมาแทนนี้แหละ เอ้ามือที่สามมาดิ
ไอ้ยมันบอกให้ตีดาบ
แบบ
ที่หมึกกูไปอ่ะ หมึกกูโดนอ่ะ
เกมอย่างนำเลยแครี่สองก็ไม่หวั่น
โดนล้วงยับอ่ะไอ้สัส
สวัสดีครับ กูลืมบอกกันเวทไว้ โอ้ตายฟรีซะเนาะโอ้ต้องบวกแล้ว เอ้าดาซี่มาทำไมเนี่ยมีล้างนะครับ
ไอ้14แล้วอ่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ภาพตัดเอ ดีแล้วโอมแอดซินน่ะเอยอม
อ้าวไอ้ตาย แล้วไอ้เหี้ย
ใจเย็นอย่าเพิ่งยอม
อืมแรง แรงแพ้ยอมได้กับนี้นะ4 นาทีบอกยอมแพ้ได้เหี้ยกูไม่เล่นตรงเนี้ยครับ แรงแพ้ไปนั่นอ่ะ
เพนเข้าหลังเพนเข้าหลัง ก็กูโดนห่อสลิมเสย เพนมาแต่สนอกู
กูโดนเขายิงตาย
ไอโอม โอม
กูออกทางไหนได้บ้างอะ กูออกทางไหนได้บ้างอ่ะ เอ้ยกูออกทางไหนได้ เอ็นได้นะ
เอ้า
เตอร์เลย เอาเตอร์นิ่งเลยมึง ตัวรอด อย่ารีบ
อะไรไม่เกี่ยวดาวกู
พี่สาวมึงร้อนอ่ะ โกรธทางไหนได้บ้างอ่ะ
โอมทำไมมึงไม่กระโดดออกไป
ว่าออกได้ไง
อ้าวโอเคเลย
ดาว
แล้วไงอ่ะ
แม่ง